สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ปูจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปขุดหอย razor clam กันอีกแล้วนะคะ โดยวันนี้ปูจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ชุดที่ปูไปขุดหอยมีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ ปูจะใส่ชุดคล้ายๆ ชุดเก่านะคะ เพราะว่านี่นะคะเพื่อนๆกางเกงตัวนี้นะคะกางเกงสีดำจะเป็นกางเกงที่ป้องกันน้ำนะคะ ข้างนอกมันจะป้องกันน้ำนะคะ เพื่อนๆ แล้วข้างในนะคะปูจะถอดให้เพื่อนๆดูนะคะโป๊นะคะ นี่ค่ะมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้มันจะทำให้ warm นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ปูก็จะมีกางเกงข้างในนะคะ แต่วันนี้ปูขี้เกียจหน่อยปูใส่กางเกงสบายๆคล้ายๆกางเกงวอร์มข้างในนะคะ แล้วก็ปูก็ใส่กางเกงกันน้ำนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ป้องกันอีกทีหนึ่งนะคะ กางเกงตัวนี้นะคะ เพื่อนๆปูจะใช้เข้าป่าหาเห็ดแล้วก็ลงทะเลนะคะ เพราะว่าข้างนอกมันมีเนื้อผ้าที่ป้องกันน้ำได้ค่ะ เพื่อนๆ แล้วข้างในมันก็จะทำให้เรา warm นะคะ ข้างในผ้าเป็นแบบนี้นะคะมันจะทำให้เรา warm นะคะ เพื่อนๆ ปูก็ใส่ข้างนอกนะคะ แล้วก็เวลาปูจะใส่เสื้อนะคะ ปูจะใส่เสื้อแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ย เสื้อธรรมดาของเราเนี่ยค่ะ แต่ก็เป็นแขนยาวหน่อย เพราะว่าเวลาเราลงทะเลมันจะหนาวนะคะ เพื่อนๆ ปูก็เลยต้องใส่แบบนี้นะคะ แล้วอันนี้นะคะก็คือชุดป้องกันน้ำอีกค่ะ อีก อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ชุดหาหอยปูคือชุดนี้นะคะปูก็จะใส่ชุดนี้นะคะ เพื่อนๆ ลงทะเลค่ะ เพื่อนๆ แต่ตอนนี้ก็คือปูอยู่บนรถบ้านนะคะ ปูจะเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพื่อที่จะลงทะเล นี่นะคะ ปูก็จะใส่เอาตัวปูนะคะ ใส่ลงไปในนี้นะคะ ใส่ชุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ แล้วนี่ก็คือถุงเท้านะคะ เราต้องมีถุงเท้าด้วยนะคะ เพื่อนๆ ขอโทษนะคะ นี่นะคะ ถุงเท้าปู แล้วปูก็จะใส่ใส่แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ แบบนี้ค่ะ ดึงขึ้นมานะคะ ก็ดึงแบบนี้นะคะ
It's like you get worn out just getting dressed ready for one of these trips.
นี่นะคะ เพื่อนๆ แล้วปูก็จะดึงมาแบบนี้ แล้วมันก็จะมีสายข้างข้างข้างหลังนะคะ แล้วก็พาดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วมันก็จะมีแบบนี้ นี่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ชุด ชุดที่หาหอยปูนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ อันนี้มันจะมี pocket นะคะเพื่อนๆ มีไว้ใส่ของใส่อะไรเงี้ย กระเป๋า นี่นะคะ เอาไว้ใส่ license นะคะเพื่อนๆ ใบอนุญาตนะคะ ในการหาหอยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เวลาปูใส่ชุดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ ปูก็จะใส่เสื้อกัน กันน้ำอีกรอบนึงนะคะ เสื้อสีเหลืองนี่ค่ะ เสื้อหาเห็ดหาหอยปูนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ จะเป็นเสื้อกันน้ำนะคะ ปูก็จะใส่ทับไปอีกรอบหนึ่ง เวลาเพื่อนๆเห็นปูหาหอยจะใส่ชุด ชุดเดิมตลอดก็คือเป็นชุดที่มันป้องกันน้ำนะคะ ไม่ให้เปียกเวลาปูไป เขาไปหาเห็ดปูก็ใส่ตัวนี้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันป้องกันการขูดขีดกิ่งไม้ได้ดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆผ้ายางนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะปูก็จะใส่ อีกชั้นหนึ่งนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ในการหาหอยของปู แล้วปูก็จะมีหมวกใบนี้นะคะ ปูก็จะใส่ เนี่ยนะคะ เพื่อนๆปูก็จะใส่แบบนี้ค่ะ ไม่ให้ผมเรานะคะ เวลาลมพัดผมเราปลิวนะคะ แล้วก็จะเก็บผมแล้วก็จะทำให้เราอุ่นด้วยค่ะ เพราะว่าอันนี้เวลาเราหนาวนะคะ เวลาเราลงทะเลอากาศมันจะไม่เหมือน อ่าอากาศธรรมดานะคะมันจะเย็นค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะใส่หมวกอันนี้ป้องกันนะคะ ก็คือปิดมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะอุ่นที่หูเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะเตรียมตัวไปทะเลกันแล้วนะคะ เราไปทะเลกันเลยค่ะ ไปค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้ปูมาถึงที่ทะเลแล้วนะคะ วันนี้คนก็คงเยอะเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ วันนี้คนค่อนข้างจะเยอะนะคะ รถติดข้างนอกนะคะ ทุกคนนะคะ เห็นไหมคะ วันนี้อากาศดีด้วยค่ะเพื่อนๆ ฝนไม่ตกแล้วก็ อ่า low tide นะคะ ค่อนข้างจะ เยอะนะคะ เราสามารถลงไป อ่า ขุดหอย
Oh, you got it back.
ได้ได้ไกลนะคะ
<laughs> I got every toy, dude. <laughs>
Well, you don't want to, you, you know, carry a bucket. You'll see some people
Yeah.
that ties up their hand.
นะ
Yeah.
โอ้ ดูสิคะเพื่อนๆ เยอะมากค่ะ บางคนเขาก็มาตั้งแคมป์นะคะ คือหาหอยได้เขาก็มาทำทำอาหารกันที่ชายหาดเลยนะคะเพื่อนๆ
No, okay.
นี่นะคะ เคน เคนจะพาพาคนเพื่อนเวียดนามนะคะ ลงไปดูวิธีการขุดด้วยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวตามปูลงไปกันเลยนะคะ ไปขุดหอยกันเลยค่ะ ว่าวันนี้ปูจะได้ limit หรือเปล่านะคะ เพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะ
Another one. Yay!
Around here not so big.
Yeah. All right, nice job. You know, sometimes I thought they were real small, but they turned out to be pretty good. Oh, that's a good one. Hold it. It's coming out. He's cut. He's in the end of your gun right now. There he is.
Oh yeah, good size.
See, that's a nice one. Show that one.
Yeah. Oh.
See, you thought that was small.
Yeah, yeah.
That's a beautiful one.
Yeah.
<laughs>
Yeah, good. Around here big.
Keep, keep going.
Oh yeah.
Uh, that might have been your splash.
<laughs>
Oh yeah, good.
Oh, nice one. Let me see that one.
Yeah, around here good. Yeah, yeah, around here good. Big.
Oh, really nice.
Yeah.
You have to count pretty soon?
Uh, not yet. I, I think about. Why? Water. Oh, I hear book bak book bak inside. I don't know. They still. Oh, yeah, I see this.
Ah, good.
Oh my god.
<laughs> Let me see.
Yeah. <laughs>
Nice one.
Yeah.
Oh. Yeah, big one. Oh, my. Beautiful.
It might have changed.
ฮะ
It might have changed. It might be coming in now.
I think come
What you doing, baby?
When I see fish, but tide come up show me all time.
Yeah. Well, you can usually get a vacuum on 'em and stop 'em.
But sometimes my hole not very.
Oh, oh,
Oh, yes. My God, I so angry.
oh. Okay.
Oh, they still come.
Not too much water moving. You can pull it now. There he is.
Yeah.
Big one.
Okay.
Oh my
Okay.
goodness. Let me see that one. Wow, that's a beautiful one.
Yeah. เพื่อนๆคะปูหามาได้ แล้วเดี๋ยวปูจะมานับดูนะคะ ว่าปูได้ครบจำนวนหรือยังนะคะเพื่อนๆ วันนี้หายากค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ปูได้ครบแล้วนะคะเพื่อนๆ สิบห้าตัวค่ะ นะคะ
Really nice.
อันนี้ I go clean first โอเค
Yep.
ดูไว้ฟัง เพื่อนๆคะ คลิปนี้ปูก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี ที่สองในการหาหอย เอ่อ ในวันนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะทำ อี พี สองให้นะคะ เพราะว่า เอ่อ คลิปนี้มันยาวมากแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ